โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการสร้างไปเรื่อยนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนในการสร้างไปเรื่อยของเราบุ๋มก็ทำการคิดบ้านมาแบบคร่าวๆนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยสร้างออกมาจริงๆ ก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้จะสร้างออกมาเป็นยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือบุ๋มมาในโหมดเอาชีวิตรอด แต่ว่าเตรียมของไว้หมดแล้วนะ ก็มาลองดูกันดีกว่านะคะว่าบุ๋มจะสามารถสร้างบ้านแบบว่าในโหมดนี้ได้แบบจริงจังมากแค่ไหนกัน <laughs> เพราะบุ๋มก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ได้คิดมาเลย ทุกอย่างมันต้องมีการลองค่ะ ขั้นแรกเราก็จะเริ่มจากทางขึ้นบ้านก่อนนะคะ ซึ่งเราจะใช้ประมาณ 3 อัน อันนี้ก็จะใช้ไม้อันนี้ อันนี้จะเป็นบ้านไม้ริมทะเลนะคะธีมบุ๋มก็คิดมาประมาณนั้น โอเค แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ เอาไว้ประมาณนี้ก่อน ฝั่งนี้มันจะมีระเบียงเพิ่มอีกดีไหมทุกคน อาจจะดีนะ เอาขึ้นมาอีกสัก3บล็อกนะคะ ก็บอกเลยว่ารายการนี้เน้นสร้างมั่วนะคะทุกคน <laughs> จริงๆ เพราะว่าบุ๋มคิดไม่ออกไง อ่ะ ใส่บันไดกับหัวมา ปึ๊บปึ๊บ แค่น่าจะได้แหละคิดว่านะ บางทีก็ลืมตัวเพราะว่าบุ๋มไม่ได้มากับโหมดไอ้นั่นไง <laughs> ไม่ได้มากับโหมดครีเอทีฟ ต่อไปก็ใส่พื้นให้เรียบร้อย อันนี้แบบเน้นความขาวๆมากเลยอ่ะ อาจจะมีการแก้ในภายหลังนะคะ ตอนนี้ใช้แบบนี้ไปเกินเด้อ ตรงนี้ก็1 2มันจะเป็นยังไงกันเนี่ย <laughs> แบบที่คิดไว้ไม่ได้เป็นแบบนี้ พอสร้างออกมามันคืออะไรคุณบุ๋ม ต่อไปก็วางตรงนี้ขึ้นค่ะ 2 3 4 1 2 3 เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ บุ๋มต้องทำเข้ามาอีกก่อน1อัน แล้วก็ใช้ไม้ขาวนะคะในการวาง 1 2 3 4 5 โอเค ต้องแบบนี้สิ ไอเราก็ไปมั่วไปมุดอยู่ 1 2 3 4 5จากนั้นบุ๋มก็จะนับขึ้นมา สักประมาณนี้ คือบ้านหลังนี้มันจะมีความ texture เข้ามาเยอะสักนิดหนึ่ง 2 3 1 2 3 บุ๋มอยากจะลองทำบ้านสีอื่นที่ไม่ใช่สีไม้ธรรมดาทั่วไปด้วยค่ะทุกคน ถือว่าพออนุโลมได้อยู่อ่ะ ต่อไปก็ภายในบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยมันก็จะไม่ได้เยอะมากนะ ก็จะมี อุ้ย ไม้หมด <laughs> เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งหมดตอนนี้ อ่ะฮะ ต้นไม้ต้นนี้ ใช้เป็นเสาบ้านเลยดีไหมนะเอาออกก่อนแล้วกันโอเคต่อไปก็วางพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อ้าวไม้หมดไปแล้วหนึ่ง ไม่เป็นไรเราแปลได้นี่ค่ะ ชึบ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 อันนี้ก็จะเป็นพื้นบ้านวางมาก่อนนะคะ ต่อไปก็ เดี๋ยวเรามาดูองศากันว่าจะทำยังไง ตรงนี้บุ๋มว่าทำแบบนี้ได้เลย ก็คือมันจะเป็นหน้าต่างนะคะ อือฮึ ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ที่มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหม เราจะทำเป็นแบบแนวเฉียงมาหรือเปล่าบุ๋ม <laughs> บุ๋มเริ่มเถียงกับตัวเองนะคะทุกคนไม่ต้องงง โอเค เดี๋ยวเรามาทำหลังคาลองดูก่อนจะได้รู้ว่ามันเข้ากันหรือเปล่า ซึ่งหลังคาที่บุ๋มจะทำในวันนี้ก็แหวกแนวอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นบุ๋มทำหลังคาแบบว่าสีโทนนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็ใครอยากจะสร้างตามก็ค่อยๆดูแล้วกันนะคะ บุ๋มก็สร้างมั่วเหมือนกัน <laughs> คอนเซปต์ของรายการนี้มีอะไรบ้าง บุ๋มสร้างมั่วเพราะว่าบุ๋มคิดไม่ออก ลองดูมันจะเข้ากันหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องแก้อันใหม่นะคะ เพราะว่าบุ๋มจะใช้เป็นสิ่งนี้ในการวางเป็นหลังคา ถึงสีมันจะโคตรตัดกันก็เถอะนะ แต่เราคิดว่ามันน่าจะเข้ากันได้ ดีมั้ง โอเค โอเค ดำๆหน่อย เดี๋ยวก่อน ตรงนี้วางผิด โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ภายในบ้านกันต่อนะ ตรงนี้มันก็ต้องปิดมาแน่นอน โอเค ต่อไปก็ฝั่งนี้ บุ๋มคิดว่าไม้เนี่ยมีแนวโน้มจะไม่พอสูงมากนะคะ แล้วบ้านที่บุ๋มสร้างมันดันเป็นบ้านกลางเกาะ <laughs> มีหมู่บ้านใกล้ๆอยู่นะทุกคนดู ซีดนี้โคตรดีบอกเลย ดีทุกอย่างยกเว้น location ที่บุ๋มมาเลือกทำบ้านเนี้ยเนาะมันเป็นผนังบ้านบุ๋มก็แค่วางตรงนี้ให้เต็มแล้วก็ใช้สิ่งนี้เขียวๆวางตรงนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเติมแต่งกันอีกที ต่อไปตรงนี้ก็ปิดเหมือนกันค่ะ ชึบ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  แล้วก็ตรงมุม2บล็อก ปึ๊บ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  ตรงนี้ก็เชื่อมกันเลยก็ได้ โอเค ต่อไปก็ให้มันตรงกันกับข้างหน้านะคะ เอ้า บล็อกเริ่มหมดแล้วทุกคน บุ๋มจำเป็นต้องเสกแล้วนะคะ โอเค กลับมากันอีกรอบ บุ๋มไปเสกของมานิดหน่อยค่ะทุกคน พอรู้สึกว่ามันน่าจะไม่พอจริงๆ เราก็เลย ต้องมีการเสกกันหน่อยนะคะ โอเค แล้วนี่ก็คือผังบ้านของเรา แต่บุ๋มรู้สึกว่าตรงนี้หลังคามันสีเข้มเกินไป เราก็เลยไปเปลี่ยนมานะคะ เป็น stone brick เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนดูแป๊บนึง
A few moments later.
เฮ้ย ทุกคน บุ๋มว่าแบบนี้มันดูสบายตากว่ากันตั้งเยอะนะคะ เฮ้ยบุ๋มรู้แล้วทำไมนี่มันถึงหมด บุ๋มเอามาต่อบล็อกนี่เอง โอเค ถือว่าได้ความสบายตาเพิ่มอีก1แมตช์อ่ะ ต่อไปมาทำกันต่อค่ะ พวกฝั่งนี้ก็คือจะวางอันนี้ให้เต็มไปเลย แล้วเราก็จะต่อด้วยนี่บล็อกสีเขียว อ่าฮะ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นข้างหลังนะคะ ก็จะมีอารมณ์เดียวกันกับฝั่งข้างหน้า แต่ว่าจะใส่ texture พวกนี้เข้าไป เฮ้ย อันนี้บุ๋มวางทุกข้างมันก็น่าจะสวยดีนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกันหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อไปก็ฝั่งนี้ อ่าฮะ ต่อไปข้างหลังเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวาง อ่ะ เราวางตรงนี้มาเลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นก็เริ่มวางหลังคาต่อกันดีกว่า อ่ะ อันนี้ลืมทุบ <laughs> ลืมทุกคนโทษที ไปต่อกันค่ะ ชึบชึบ ได้กับหัวบันได ต่อไปก็ฝั่งนี้ เริ่มจากตรงนี้ ได้กับหัวบันได ได้กับหัว เอ้า ได้กับหัวตรงไหนเลยเนี่ย ได้กับหัวบันได ชึบ แล้วก็ได้กับหัว โอเค ต่อไปก็เป็นบล็อก brick นะคะ หรือว่าบล็อกอิฐนั่นเอง แล้วมันยังไม่เสร็จสิคะทุกคน แถวนี้เราก็จะวางเลี้ยวไปด้วย ซึ่งมาถึงตรงนี้ มันคืออะไร ก็คือต้องวางเลี้ยวไว้ค่ะทุกคน ปึ๊บ ชึบ ก็วางกับหัว บุ๋มว่าไม่พออีกอย่างหนึ่งแล้วแหละ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมพี่ถึงไม่สร้างในโหมดครีเอทีฟไปเลยจะได้ไม่ต้องมักมอคอยเสกของเอาอะไรอย่างนี้ก็ บุ๋มแค่อยากจะสร้างในโหมดเอาชีวิตรอดเฉยๆนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมาก <laughs> นั่นแหละ ชื่อเพราะว่าถ้าเป็นโหมดครีเอทีฟมันก็จะแบบไอ้นี่ไง บุ๋มรู้สึกว่าสร้างในโหมดเอาชีวิตรอดมันดูแบบว่าดูเรียวมากกว่าปึ๊บชึบ ปึ๊บ น้องจะสูงกว่าเพื่อนไหมอ่ะ น่าจะสูงกว่าไม่เอา เราทุบบอกเลย เราจะทำให้มันเท่ากันกับไอ้นั่น โอเค แค่นี้ก็พอ แล้วก็เสริมสิ่งนี้เข้าไปนะคะ วางไปจ้า ชึบ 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 กินอาหารก่อน เลี้ยว เลี้ยว ถ้าบุ๋มวางอันนี้แบบออกนี้ออกมา มันจะซ้อนทับกันนะเห็นไหม เราต้องปล่อยตรงไหนตรงนึงไปก็เอาตรงนี้แล้วกัน ต่อไปก็ฝั่งนี้ ไม่มีปัญหานะคะ มีปัญหาแค่ฝั่งนู้นแหละ จะพอหรือเปล่านะ พอแหละ มั้ง ชึบ อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เสร็จหมดแล้ว เหลือแค่วางสแลบนะคะ ซึ่งบุ๋มไม่ได้เอามาอีกแล้ว เราใช้เป็นไม้แทนได้ปะ น่าจะพอแก้ขัดกันได้อยู่ ก่อนอื่นต้องหาอะไรไปลองน้องสักหน่อย มันถึงจะวางได้ อ่ะอัดมาเลยค่ะทุกคน อันนี้แค่วางแบบว่าให้มันวางได้เฉยๆนะ <laughs> ต่อไปก็คือจะวางไม้นะคะ ที่มีอยู่เยอะมากของเรา เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บถ้าเป็นไม้แบบไม่ปอกเปลือกมันก็จะให้อีกอารมณ์นึงนะ แต่บุ๋มมันมีแต่ไม้แบบปอกเปลือกแล้วไง เราไม่อยากจะเสกเยอะ ต่อไปก็วางให้มันหันนะนั่นน่ะโอเค แล้วก็วางพวกนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นหลังคาแบบฉบับคนมั่วนะคะทุกคน เจ้า โอเค ต่อไปก็ตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือตัวบ้านของเรานะตอนนี้ หน้าตามันดูงงๆนิดนึงนะคะเอาไปก่อนเถอะอ่ะ ตรงนี้บุ๋มว่าถ้าวางเป็นอะไรสักอย่าง บุ๋มก็เลยเตรียมสิ่งนี้มาตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ นี่ มาวางตรงนี้กันต่อนะคะ ก็เลี้ยวมา ถึงมันจะไม่ไปทางเดียวกันเท่าไหร่ก็เถอะ ตรงกลางก็ไม่ต้องวางก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปทำอย่างอื่น เอ้า ลืมเอาที่ดับไฟมา โอเค กลับมาแล้วค่ะทุกคน มาพร้อมกับที่ดับไฟ ดับให้หมด ส่วนตรงกลางตรงนี้อาจจะวางเป็นอะไรสักอย่างอย่างเช่นใบไม้ก็ได้นะคะ มันก็จะเพิ่มความแบบน่าดูมากขึ้นนะคะทุกคน ต่อไปก็วางเป็นรั้วนะคะ วางรั้ว ก็จะเป็นทำนองนี้ ตรงนี้ก็วางรั้วขึ้นไป ตรงนี้ด้วย โอเค ตรงนี้ด้วยก็ได้ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องวางนะคะ เพราะว่าเราจะวางเป็นนี่เลย แลนเทิร์นนะคะ เพื่อความสวยงามหน้าบ้าน หรือถ้าอยากจะวางก็วางได้นะ แต่ว่าบุ๋มวางตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน แป๊บหนึ่งทุกคน อ่ะ จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าทางเข้า เดี๋ยวขอแก้ทางเข้าเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามันไอ้นี่ แบบนี้พอได้ไหมอ่ะ <laughs> มันดูแปลกๆไหมอ่ะ แล้วก็อันนี้เหรอ โอเค ดูเป็นทางเข้าที่แบบ เล็กน้อยมากเลย หรือว่าเราอาจจะวางเพิ่ม texture ทางเข้าได้อีกนะ แบบนี้ก็ได้ทุกคน ไฟก็ปักตรงนี้ไปอีกหนึ่ง ส่วนตรงนี้วางเป็นรั้วน่าจะเหมาะกว่า อ่ะ โอเค ออกมาหน้าตาประมาณนี้ วางใบไม้ไป1เมตรกรุบๆต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้างหลังกันต่อเลย ยังไม่เสร็จเลยนะคะ สิ่งที่ต้องวางต่อไปบุ๋มคิดว่าเอาวางอันนี้มาก็ได้ ได้แหละ ถึงมันจะไม่ค่อยเหมือนข้างหน้าสักเท่าไหร่นะ แล้วก็อะแดปมา โอเค ต่อไปฝั่งนี้มันจะเป็นโซนห้องนอนของเรา ดังนั้นก่อนอื่นเลย ปิดข้างบนให้เรียบร้อยนะคะ ถามว่าจะปิดด้วยอะไร คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียว ปิดด้วยบล็อกไม้โอ๊กนะคะ แล้วก็ทำบันไดไม้โอ๊กมาเพิ่มด้วยจะดีมาก เพราะว่าเอามาทำเป็นฝ้าหลุมได้อีกนี่ค่ะทุกคน บุ๋มนี่ชอบฝ้าหลุมมากเหลือเกิน โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองวางกัน จะเป็นยังไง ชึบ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  จากนั้นเราก็ใช้บันไดที่เราพอจะมีอันน้อยนิด วางไปแบบนี้ ตรงกลางก็ปิด อ่ะ แล้วก็ห้อยไฟไปค่ะ โอเค ต่อไปห้องนี้ ทำแบบนี้เลยก็ได้ อ้าว ไม่พอ คราฟเพิ่มแป๊บนึง <laughs> ปึ๊บปึ๊บ อือฮึ ชึบชึบ แล้วก็วางเหมือนเดิม อ่ะ เห็นไหมก็ได้มีความไฟห้อยๆ ตรงนี้เราก็ปิดมาค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเรากั้นห้องกัน อือฮึ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปก็อย่าลืมที่จะวางประตูให้เรียบร้อย ประตูออกมาเลย บุ๋มเลือกประตูมา2สีนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะเข้ากันมากกว่า ก็เลยจะขอลองวางดูก่อน อันนี้มันจะออกแนวขาวขาวไปเลยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ชึบ มันก็จะเป็นลักษณะนี้แทนนะคะทุกคน ได้อยู่ โอเค <laughs> คิดว่าได้มันก็ต้องได้แหละ เอามากลับมาทำตรงนี้กันต่อ แล้วถ้าเป็นประตู jungle ขอดูหน่อยนะ นี่ ประตู jungle มันดูมีความประตูน่ารักน่ารักกว่า โอเค ต่อไปนี้ก็เป็นประตูตรงนี้แล้วกัน อ้าว เหลือตรงนี้ลืมวางได้ยังไงเนี่ย วางให้มันเรียบร้อยไปนะคะ ตรงนี้บุ๋มจะวางในลักษณะนี้พอ เพราะว่ามันเป็นแค่แบบกระจกข้างหลัง หรือว่าเราจะวางตรงนี้ก็ได้ ให้มันแบบเหลือ2บล็อกนะคะทุกคน ต่อไปก็ไปเอากระจกมาวางกันเลย ชึบชึบวิ <laughs> ความวางผิดนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มันเป็นห้องนอน เอาเหลือแค่เดียว โอเค เป็นลักษณะนี้ ต่อไปก็ฝั่งนี้ อ่ะ ได้อยู่ทุกคน ตรงนี้เป็นห้องครัว บุ๋มอะทำอย่างนี้ดีกว่า โอเค ได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งบุ๋มก็ยังไม่จบกับคำว่าสแลบอยู่ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวขอลองวางหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะพอดูได้ไหม แต่ไปบุ๋มขอกลับไป game mode creative เหมือนเดิมนะคะทุกคน มา เรามาแก้จุดที่เราไม่ชอบกันดีกว่า ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นบล็อกไปเลย อือฮึ นี่มันจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้หรือไม่ แล้วก็วางแบบนี้มานะคะ ได้ทั้งสองแบบเลย โอเค ต่อไปไปตกแต่งภายในกันค่ะ เราก็จะมาเริ่มจากการวางพวกของทั่วไปนะคะ ซึ่งถามว่าคิดมาไหม ไม่ได้คิดมาอีกแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้จะขอวางเป็น2เตานะคะ ทุกคนให้มันดูแบบมีอะไรเยอะๆหน่อย แล้วก็โต๊ะคราฟตรงนี้ เราจะวางเป็นอันนี้ก็ได้ สแลบนะคะ แล้วก็มีกล่องข้างบน กล่องติดกันมันเปิดได้อยู่แล้วทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บุ๋มอยากจะได้ก็คือเป็นบาเรล ปิ๊บ มันก็จะดูแบบของเยอะๆนะคะ ต่อไปก็อย่าลืมที่จะวาง spruce trapdoor โอเค ฝั่งนี้ก็ปิดข้างมาหน่อยอ่ะเป็นแบบนี้ ต่อไปที่มันโล่งๆตรงนี้เราก็จะใส่เป็นพวก anvil แล้วกันมาปูดิงเลือกจะมาแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็มี ender chest นะคะมี ender chest ตรงนี้เป็นโต๊ะปรุงยาก็ได้นะคะ ใช่ไหม ปุ๊บ อุ้ยพูดถึงปรุงยาอ่ะอย่างนี้ดีกว่างั้นน่ะแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปถึงมันจะดูแปลกๆหน่อยก็เถอะ ไป โอเค เรียบร้อยส่วนตรงนี้บุ๋มจะ วางเป็นไฟไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอบนี้ใส่เป็นเทียนสีฟ้า แล้วก็จุดไฟให้เรียบร้อย ปูดิง โอเคได้อยู่นะ ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องนอนของเราซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยากเลย เราก็จะมาวางมั่วอีกแล้วนะคะจะหันหัวไปสักทิศนึงอ่ะประมาณนี้แล้วตรงบนหัวเนี่ยก็จะวางไม้แบบนี้เพื่ออะไรเพื่อให้มันเหมือนหัวเตียงนะคะส่วนปลายเตียงเนี่ยเราเสิร์ฟด้วย dark oak ได้นะคะนี่ดูเป็นเตียงนุ่มๆฟูๆอีกอย่างหนึ่งที่เราจะวางก็น่าจะเป็น กระถางดอกไม้นิดหน่อยนะคะหัวเตียงอ่ะดูมีความมีดอกไม้อะไรอย่างนี้ดอกไม้สีฟ้า นี่เรานอนดูวิวทะเลได้เลยนะเนี่ย ข้างๆกันเนี่ย อาจจะวางเป็นอารมณ์เหมือนกับบาเรลเหมือนตู้เสื้อผ้านะคะ ถ้าเราคิดไม่ได้มันก็ต้องได้อะวางเป็น2ชั้นไปเลย แล้วก็แปะรูปภาพให้เรียบร้อยค่ะ สัก2รูปแล้วก็ข้างๆอ่ะแล้วอีกตรงนึงบุ๋มก็จะวางเป็น item frame ไปนะคะนี่เป็น glow item frame ไปเลยพร้อมกับนาฬิกาค่ะนี่ตื่นขึ้นมาก็มองนาฬิกาได้เลยอะไรอย่างนี้ ก็จะมีประมาณนี้เพราะว่าข้างล่างมันก็ไม่สามารถวางพรมได้แล้วนะคะมันติดไอ้นี่ไง trapdoor แต่ถ้าอยากวางก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะเราสามารถใช้ สิ่งนี้ วาง มันก็จะรู้สึกนุ่มฟูได้เหมือนกันนะคะแล้วข้างๆเราค่อยใช้เป็น พรมทั่วไปวางแบบนี้ ได้เหมือนกันนะคะทุกคนนี่แหละห้องนอนของเราเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะต่อไปภายนอก ของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากบุ๋มก็จะเริ่มจากการ ทุบตรงนี้ไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมาตกแต่งอะไรให้ทุกคนดู วางหญ้าค่ะ ต่อไปก็ใส่ ไอ้เจ้าต้นไม้ที่น่ารักของเราเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ หรือว่าอาจจะใส่เป็นต้นเฟิร์นไปก็ได้นะคะ ก็จะดูมีความเขียวๆได้อยู่แล้วก็มีที่นั่งนะคะต่อไป ก็สีส้มไปเลยค่ะเพื่อความ มองเห็นมาแต่ไกลนะคะปึ๊บ ได้อยู่ถ้าทุกคนเล่นในโหมด Creative นะคะมันสามารถเอาตัวที่เรียกว่า Debug Stick มา อ่ะเราเอามาทำแบบนี้มันจะช่วยให้แบบว่า ตรงนี้เรามันไม่ติด เห็นไหม ได้แล้วหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยทุกคน เห็นไหมมันก็จะไม่ติดแล้วนะคะ แต่ถ้าหากเป็นเล่นโหมดทั่วไปมันก็จะติดไง อันนี้บุ๋มก็ไม่ค่อยรู้หรอก เอ้า โอเค ก็ที่จริงบุ๋มเตรียมของอีกอย่างหนึ่งมาแต่ยังไม่ได้วางเลยก็คือ สิ่งนี้ถามว่าวางตรงไหนบุ๋มคงจะวางตรงนี้นะคะ มันก็ดูได้อยู่ ส่วนข้างหน้าขอเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะ วางกระถางดอกไม้2อัน เฮ้ยมันวางไอ้นี่ได้ด้วยอ่ะเพิ่งรู้นะเนี่ย ต่อไป <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยทุกคน <laughs> ต่อไปบุ๋มก็จะวางดอกไม้สักดอกหนึ่งเพิ่มเข้าไป ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็ เดี๋ยวมาแก้กันหน่อย แล้วก็ตรงกลางกระถางดอกไม้กับต้นไอ้นี่นี่ สวยงามมากขึ้นนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละบ้านของเรา ตรงนี้ทำไมแหว่งๆเพิ่งเห็น ปักไฟตรงนี้เพิ่มนิดนึง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านบนเกาะของบุ๋มนะคะทุกคนที่จริงเราสามารถสร้างที่อื่นนอกจากเกาะก็ได้นะ มันก็ดูน่ารักดีนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ